ผู้ชมคะเราตามดูอาการน้องม หก เอ่อน้องป หก คนหนึ่งหน่อยนะคะที่นั่งอยู่ในลานอเนกประสงค์ที่โรงเรียนที่อุดรจำได้ไหมแล้วสามีครูเนี่ยขับรถไปทับจนกระทั่งน้องเนี่ยคือเหมือนแบบกระดูกเชิงกรานเนี่ยแตกเลยนะคะหลายคนเป็นห่วงล่าสุดน้องอาการปลอดภัยแล้วแต่ว่ายังคงต้องพักฟื้นอยู่ขณะเดียวกันเนี่ยสามีของครูที่ขับรถไปทับน้องเนี่ยก็ออกมาขอโทษบอกว่าเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นและพร้อมที่จะรับผิดชอบทุกอย่างค่ะ
อืม ครับ
ไม่ได้ทอดทิ้งไปไหน ครับ ก็เป็นยังไงก็จะดูแลให้ถึงที่สุด ครับ รับปาก รับปากครับไม่ไม่มีใครอยากให้เกิดในเหตุการณ์อย่างนี้มันเป็นมันมันมองไม่เห็นจริงๆมันเป็นอุบัติเหตุ เราก็ไม่อยากให้เกิดก็คือทุกคนต้องระมัดระวังอยู่แล้วล่ะไม่มี ไม่มีใครอยากให้เกิดนะ
นี่นะคะไม่มีใครอยากให้เกิดนะนายผานอายุ ห้าสิบสาม ปีเป็นสามีครูซึ่งเป็นคนขับรถกระบะในวันนั้นยืนยันว่าตั้งแต่วันเกิดเหตุจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็ได้ยอมรับผิดและพร้อมช่วยเหลือเยียวยาผู้บาดเจ็บอย่างเต็มที่เหตุการณ์นี้ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นส่วนสังคมที่มองว่าเป็นความประมาทก็เขาก็ยืนยันว่ามองไม่เห็นจริงๆและอยากจะขอโทษกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ ขณะเดียวกันเนี่ยแม่ของน้องที่บาดเจ็บบอกว่าตอนนี้ลูกชายอาการปลอดภัยแล้วค่ะแต่ว่ายังต้องพักฟื้นต่ออีกสามสัปดาห์เพื่อให้กระดูกเชิงกรานและสะโพกเนี่ยมันเชื่อมกันตามธรรมชาติส่วนเรื่องของการดูแลจากคู่กรณีเขาก็รับปากว่าจะดูแลและเยียวยาอย่างเต็มที่แม่ก็เบาใจไปนะคะและแม่ก็บอกว่าในฐานะผู้ปกครองเนี่ยส่วนตัวก็ไม่ได้ติดใจเอาความแต่อย่างใดหรอกแล้วก็ขอให้เป็นกรณีสุดท้ายที่เกิดขึ้นในโรงเรียนสำหรับกรณีทำนองนี้อยากฝากให้โรงเรียนทุกแห่งหามาตรการด้านความปลอดภัยเรื่องของการใช้รถใช้ถนนด้วยฟังเสียงคุณแม่กันหน่อยค่ะ
ใช่ค่ะใจหายเลยค่ะตอนแรกค่ะ แต่พอพอน้องปลอดภัยแล้วคุณแม่ก็สบายใจแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ขอภาวนาให้น้องกลับมา
ปกติ
เป็นปกติค่ะ คุณแม่ขอแค่นี้ค่ะ
อืมคือถ้าเกิดว่าน้องปกติเนี่ยความฝันน้องอาจจะเป็นจริงได้ต่อไปอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะแม่บอกว่า
ครับ
น้องเนี่ยเป็นเด็กเรียนดีและเป็นนักเรียนกิจกรรมความฝันของเขาคือโตขึ้นอยากเป็นทหารดุริยางค์นะคะ
อืม
ไปถามทางด้านยาย
ครับ
ไม่ต้องถามและเห็นภาพเลย
ผูกข้อไม้ข้อมือ
เรียกขวัญ
เนาะ ครับ
นะคะเอิ้นขวัญกันหน่อยนะคะตามความเชื่อของชาวอีสานและเพื่อเป็นสิริมงคลให้กำลังใจหลานชายเป็นการแบบโอ้ยนี่นอกจากผูกข้อไม้ข้อมือแล้วให้กำลังใจเป็นแบงค์แดงๆมาด้วยนะคะให้หลานหายป่วยโดยเร็วซึ่งน้องก็สุขภาพจิตดีค่ะยิ้มแย้มแจ่มใสได้นะคะนอกจากนี้แล้วเนี่ยคุณผู้ชมคะไม่ใช่แค่ครอบครัวอย่างเดียวนะคะยังมีทางด้านของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีผู้อำนวยการโรงเรียนเดินทางเข้าเยี่ยมให้กำลังใจอย่างใกล้ชิดชนิดที่เรียกว่าเยี่ยมกันถึงขอบเตียงนะคะท่านผู้ว่าท่านได้กำชับไปยังโรงเรียนต่างๆด้วยว่าจุดไหนก็ตามนะที่สุ่มเสี่ยงจะเกิดอุบัติเหตุให้ไปแก้ปัญหา ป้องกันมันจะได้ไม่เกิดขึ้นอีก ส่วนเรื่องของการเรียนและคนเจ็บที่รักษาอยู่เนี่ยในช่วงนี้ทางโรงเรียนจะให้ครูมาสอนและเอาใบงานมาส่งให้ที่ห้องรักษาตัวเพื่อให้เรียนทันเพื่อนๆนะคะส่วนในทางคดีตำรวจได้เชิญคนขับรถกระบะมาสอบปากคำแล้วแต่ยังไม่ตั้งข้อหาเพราะเดี๋ยวต้องรอดูผลการรักษาก่อนถ้าเกิดว่าน้องรักษาตัวเกิน ยี่สิบสอง วันก็จะแจ้งข้อหาขับรถประมาทจนทำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ
ก็ยังดีว่าน้องก็ด้วยความที่น้องก็ยังเป็นวัยรุ่นอยู่ด้วยยังเด็ก
ค่ะ
แล้วก็ในอีกมุมหนึ่งก็คือยังเป็นวัยกำลังโตอะนะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีก็คือคือใช้วิธีแบบ
พูดง่ายๆร่างกายอ่ะฟื้นตัวได้ไว
ค่ะ
ได้เองด้วยนะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ลองถ้าเป็นคนรุ่นเราสิ
เออ เนาะ
โอ้ยนอนยาวๆแน่เลย
อืม ขอให้ปลอดภัยโดยเร็ววันนะลูกนะ
ครับ ฮะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ